You'll be back soon anyway. There's peace on earth's not right. No pain, no sign of time. So out of place, don't wanna stay. I feel wrong and that's my side. I make
ครับ
คนดะ
นี่ก็อยู่กันในเซิร์ฟ โออิชิเซิร์ฟเวอร์สองนะครับ ผมก็เป็น staff นะครับ เดี๋ยวมีจุดให้ดูเลย อันนี้ก็จุด spawn นะครับ นี่ครับเชียง นี่ก็ลงมาเย้อยู่อะลงมา
ครับ ตอนนี้กำลังจะถ่ายทอดครับ
อันนี้อะไรไม่รู้ครับ
มีประตูวาร์ปทั้งหมดกี่ครับ
นี่ครับคุณไทเกอร์นะครับ
มีประตูวาร์ปกี่ครับ
นี่ครับ นี่ก็อะไรไม่รู้นะครับ
เจ็ด
เชียง
แปดมีประตูวาร์ป
นี่ก็เรือนะครับ
ประตูวาร์ปน้ำแปดครับแปดอันครับ แนะนำเซิร์ฟเวอร์
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้น้องผมเอา ไอ พี ไว้ข้างล่าง
ครับ
ได้เอาไว้ข้างล่างด้วยนะ
ครับครับ เฮ้ยผมเข้ามาที่ไหนไม่รู้อะ
ยุงนะ
เดี๋ยวผมออกไปแล้วเฮ้ยไทเกอร์ผมอยู่ข้างหลังคุณอะ อุ้ยมันมา
ไปไหน
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตามครับ นี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์โคโลนะครับ เดี๋ยวดีวะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะ ที พี ไปหาคุณไทเกอร์เลย มาครับ คุณไทเกอร์ครับอยู่ไหนครับเนี่ย
แป๊บนึงกลับไป ไปแล้ว
คุณไทเกอร์หายนะครับ
กำลังไปหาแล้ว
มาแล้ว
เออ
ก็ อย่างอื่นก็ไปหากันเอาเองครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ